สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ 24 สิงหาคม 2567 พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องฟ้า มืดครึ้มนะครับท่านผู้ชม เพิ่งหุงข้าวนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่บอกให้บ่าวเฒ่าหุงข้าวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ล่มท่านผู้ชมนะครับผม โอ้ ล่มคัก มืดครึ้ม บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องพู้นนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ วันนี้นะพี่น้องครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับผม เลขวิ่งตัวเดียวก็ถือว่าแม่นนะครับ เข้ามาสองงวด หลุดงวดหนึ่งนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้เร็ว ได้มาแล้วนะครับ จังไปฟังไปชมนำกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม โอ้ ลมบรรยากาศเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องนะครับ มืดคักนะครับ มืดคัก ไปท่านผู้ชม ลมพี่น้อง <coughs> นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผมนะครับ ผู้ที่เพิ่นน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทั้งที่น้ำท่วมนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มืดมากคัก มืดมาอีกแล้วนะครับ มื้อวานก็ตกเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานบ่แฮงปานใด แต่ว่ามื้อนี้ลมมาแล้ว เบิ่งท้องฟ้านะครับ เอา สงสัยเจ๊อยู่ในครัวบ่พี่น้องนะครับ เห็นเพิ่นมาแวบๆแล้วนะครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดแล้วนะครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยวจังไปคุยกับเจ๊เพิ่นอยู่ในครัวนะครับ เอา แม่หมูคือท่านได้มาระบาดนี่นะครับ หรือจังใด ไปท่านผู้ชม พาบุกครัวเจ๊ลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ เจอกันทุกเย็น <laughs> ไอ้จะฝ่าเบื่อได้ FC เด้อ นี่แหละครับ เจอกันทุกเย็น ครัวในบ้าน
ครัวบ้านค่ะ บ่าวเฒ่า
หลบฝนบ่
ฝน โอ้ย ฝนแฮง
เจ๊อยู่ใกล้หลอดไฟมันแสง เอา สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีเจ๊กิ๊บเก๋นะครับผม
ค่ะ
โอ้ ใส่เสื้อตัวนี้คือเข้าแท้เจ๊
เข้าบ่
เสื้อวันแม่นะครับผม
วันแม่ค่ะ เดือนทั้งเดือนนะคะ
เดือนทั้งเดือน เดือนสิงหานี้
สิงหาค่ะ มีสี่ตัว
มีสี่ตัว
หัวใจข้างหลัง หัวใจข้างหน้า
เบอร์นะครับ
เว้าขำ ขำ ขำกับบ่าวเฒ่า
นะครับ มันคือส่งอารมณ์ดีเถอะเนาะ มันคือส่งยิ้มหรือจังไหนพี่น้อง
กะไคแน่นะ
ไคแน่อยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้กะไคแน่
ไคแน่ อยู่บ่าวเฒ่า แม่นบ่พี่น้อง
นิดๆ บ่ไคหลาย เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
ก็เลยไคแน่
ฝนจะตกบ่เจ๊ หรือฟ้าวเข้าบ้าน
ค่ะ มันล่มแหม ก็บ่มาที่มันล่ม
เมนูอะไรวันนี้
แกงเขียวหวาน
เมนูกระเจ
เขียวหวานไก่
เขียวหวานหยัง
เขียวหวาน โอ้ย เว้าผิด เขียวหวานหมู เขียวหวานหมู
เขียวหวานหมูพี่น้อง
เตรียมเลยได้หรอบ่าวเฒ่า
เจแล้วถาม
เจล้างแล้ว เตรียม
เจแล้วถามอยู่พี่น้อง ที่แรกเจแล้วว่า เอาเขียวหวานไก่บ่ สัตว์ แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า เขียวหวานต้องเขียวหวานหมูพี่น้อง หมูนุ่มๆ
อ๋อ
เพราะว่า
นี่เด้ บักแข้งนั่น
เออ
ใส่บักแข้งหน่อย
เห็นเจแล้วสั่งบ่าว อันนี้ใส่บักแข้ง
บักแข้งกับบักเขือ
ผมหุงข้าวเลยเด้
บ่าวเฒ่าหุงแล้วแม่นบ่
หุงแล้วครับ จะมาเจเนาะ บ่าวเฒ่าหุงข้าวได้ว่าซั่น
ค่ะ เอาแม่หมูไปใส่นี่
เอาจังมาแล้วพี่น้อง รอ เพราะว่าไอ้
ฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว
บ่
นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับเนาะ
ได้ไปโทรเอาแม่หมูตัวนี้
เสียงฟ้าฮ้องพี่น้องนะครับ
ฟ้าฮ้องแล้วบ่าวเฒ่า
เอาเดี๋ยวรอแม่หมูก่อนครับผม
แป๊บหนึ่ง เอาเดี๋ยว
ถ้าแม่หมูเพิ่นท่านได้มาพี่น้องนะครับ บ่เป็นหยัง บ่าวเฒ่าก็จะถ่ายก่อน นี่แหละ อยู่ในครัวเจนี่แหละ ไล่ โอ้ ไล่ดอกยังไงก็เจเนี่ย ไล่ดอกไม้นะครับ
เป็นหยัง ดอกหยัง
เออ
ดอกคือบัก
เอาอันนั้นพันเด็ดบ่เจ โหระพาน่ะ
ยังไม่ไปเป็นไร เดี๋ยวแม่หมูมาทำให้ เดี๋ยวจะเคี่ยวก่อน
โอ้ เอาพี่น้อง เจเพิ่นกำลังอันนั้นหั่นยังนะเจ
หมูค่ะ
หั่นหมู
ค่ะ หมู
มันต้องหั่นบางเลยนะเจ มันถึงจะเข้า
บ่หั่นบางกันบ่
มื้อนี้เป็นไทยแน่บ่เจ
ค่ะ
เออ
ฝนครึ้มฝนลงแหม บ่าวเฒ่าคืออยาก ก็เลยว่า เอ้า บ่าวเฒ่าเราสิกินบ่ซั่นดอก ผู้ลางคนแม่หมูมักไก่ บ่าวเฒ่ามักหมู
เพิ่นว่าจะเขียวหวานไก่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้ว่า อู้ เอาหมูดีกว่า
นุ่มกว่ากันแม่นบ่
แม่น เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับ เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆนะครับท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาให้สามงวด สามงวด เลขวิ่งถือว่าแม่นท่านผู้ชม
เอางวดที่แล้วเขาบ่
งวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นมา 9 กับ 4 บ่มาพี่น้อง งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดนี้เพิ่นได้ส่งมาให้ไวนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ เพิ่นว่างวดนี้เด่น 0 เลยนะครับ 0 มาบนล่างนะครับ ชุด 3 ตัวให้มาหางเดียวนะครับ 906 นะครับผม สองตัวนี้บ่าวเฒ่าตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ตัดให้มานะครับ เพิ่นให้มาคือ 906 หางเดียวนะครับ สองตัว 90 96 06
ก็มีแต่โตเจ๊มากนะ
ยังเจ๊ 90 นี่บ่
เออ
เออ
เจ๊ขึ้นมามา
ตรงกับบ่าวเฒ่ากับ 90 นี่แหละพี่น้อง นะครับ ตรงกันที่ 90 นี่แหละ
สุดยอดเลย
เออ
เฮ้ย คล้ายๆตูดรถเจ๊เลย
เอ้า
ฮะ
ทะเบียนรถเจ๊ยังก่อ
6590
6590 พี่น้อง
ค่ะ
จะมางวดนี้บ่เจ๊
ห่วย
บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่งวดเนี่ย
บ่ บ่ทันละฝันหยังเลย
เออ
อยากฝันอยู่นี่แต่ว่าบ่ฝันแหมบ่าวเฒ่า
เอฟซีเขาว่าอยู่เจ๊ เยกิฟ ไอ้กิฟน้อยนี่มันบ่เด่น มันบ่เด่นว่าซั่นเขาจะว่า
ต้องเอากิฟใหญ่บ่
แม่น กิฟใหญ่มันจังเข้า มันจะเข้ากับเอกลักษณ์เจ๊กิ๊บเก๋
คันแกงไทยมันเฮ็ดบ่โดนเด้บ่าวเฒ่า
แกงไทยเฮ็ดบ่โดน เออ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็นั่งอยู่ในครัวนี่พี่น้อง ยืนบ่ได้เด้ ยืนติดผนัง เออ คันแก๊สหมดก็ครัวพุ่นล่ะพี่น้อง
บ้านบ่าวเฒ่า
ถ้าแก๊สหมดก็บอกให้เจ๊ไปบุกบ้านบ่าวเฒ่า ท่านผู้ชม นะครับผม ก็อยู่บ่ห่างกันหลายดอก 5 กิโลอยู่นะเจ๊
ค่ะ
<laughs> ถ้าย่าง
ย่างก็พอ 10
ถ้าย่าง ย่างก็บ่พอถึง 100
แม่น
109 นะครับท่านผู้ชม
แม่น
เออ พูดนะ
สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ คือมาซ่าแท้
เออ
วันย่านฝนไหม
โอ้ย แม่หมูย่านฝนพะนะบ่าวเฒ่า
ฟ้าเหลี่ยมพึบพับพึบพับอยู่
บ่าวเฒ่าว่าแม่หมูไปไสว่าซั่น
โอ้ย ย่านฟ้า
เอานะพี่น้อง เจ๊กำลังลุย พูดนะครับ ฝนก็กำลังจะมาท่านผู้ชม เออ เช้าก็เจอเจ๊ลอตเตอรี่ เย็นก็เจอเจ๊ลอตเตอรี่ อันนั้นนะเจ๊
เจอกันตลอดสิ
แต่พี่น้องอย่าฝ่าเบื่อเด้อนะครับ เพราะว่าจะเจอกับเจ๊ทุกวันตอนเย็น
ก็พ้อกันแต่ยามมื้อแลงนี่
พ้อกันแต่ยามมื้อแลง ป๊าด คือหอมแท้บาดนี่เจ๊
เจ๊เคี่ยวก่อน
เจ๊เคี่ยว คุณผู้ชม อันนี้ผักที่มันจะใส่นะ เขียวหวานพี่น้อง
โอ้
อันค่ายนี่เขาว่าเน้นผักค่ะ
เน้นเนื้อ
เน้นเนื้อค่ะ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นว่า โอ้ย แต่ผู้จ่อยๆ หุ่นดีๆ เว้ย
ถึง 100 โลว่าซั่นไปอันเอฟซีเพิ่นว่า
บ่าวเฒ่าเราสิพอแอดมินสองคนนี่ให้พอ 100 โล
บ่ต้องอันใดหลายดอกเจ๊
ฮะ
เอาแค่ 90 ก็พอแล้ว 100 โลมันสิไปบ่ไหว
ใช่
ก็ได้กินอยู่
เอฟซีก็ถามอยู่เจ๊ว่าเฮ็ดกับข้าวได้ซุอย่างบ่
ได้
ได้ซุอย่างบ่เจ๊
ได้ แต่สั่งแต่ว่าจักแซ่บบ่แซ่บ
เออ แล้วเฮ็ดได้หมดเลยพี่น้อง
นะ มื้อใดเจ๊อารมณ์ดีก็แซ่บ
อารมณ์ดีก็แซ่บ
แต่อาหารไทยนี่ตะวิน
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยเว้าพื้นอยู่นี่ เจ๊น่ะ ถ้าอารมณ์ดีนี่แซ่บแซ่บ มื้อใดอารมณ์บ่ดีเค็มบ่
ถ้ามื้อใดหัวฟูมาหน้าแหล่มานี่พี่น้อง มื้อนั้นละ บ่เค็มกะจาง ถ้ามื้อใดเรายิ้มมานี่ไคอยู่
ได้ขายของดีเนาะบ่าว
เออ มื้อใดเราไอ้ลอตเตอรี่เราบ่ได้ขายนี่เราก็จะผมฟูมาแน่
ผมฟูมา
เออ จะเค็มแน่แล้วแต่จะกินเด้อ เราก็จะว่าเค็มแน่จางแน่น่ะ
มื้อนึงว่าเอาน้ำร้อนมาเติมในตีป่น
มื้อนึงอ่ะ ป่นปลาทูพี่น้อง โอ้ จะว่าเจ๊
ฮะ
คือปานอยู่บ่อระบือเลยสนะ คือเข้มเลยสนะ
เดี๋ยวตุนแล้วอยู่ว่าเจ๊ไปเอาน้ำร้อนให้ผมได้ครับ แล้วสิเข้มนั่นล่ะ
เติมน้ำเพิ่มพี่น้อง
ว่ามันรถเกียร์
เออ มันจังไหนผู้ซิมปานใดก็บ่พอดีแม่
เออ ซิมปานใดก็ยังจางอยู่เด้
แม่น
เออ คันย่านจางก็ย่านมันจาง
แม่น
เออ
คันจางหลายก็ย่านมันจาง
อันนี้เคี่ยวหยังเลยเจ๊ คือเห็น
เอาเคี่ยวใส่อันนี้แหม
เคี่ยวหมูใส่ไอ้พริกแกงวะ
ค่ะ เคี่ยวก่อน
โอ้
บ่แม่นว่าไปใส่ตัวดิ เคี่ยวก่อนแล้วก็สิเอาพริกเอานั่นใส่นิดๆ เอาล้อใส่นิดนึง ใส่ล้อ
เอาท่านผู้ชม มาเบิ่งนะครับ นี่ละ
เอา
ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับ งวดนี้มาเร็วนะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม เพิ่นให้มา 0 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจในพี่น้องนะ ถ้าบ่ชอบ เพิ่นให้มาแค่หางเดียว 906 หาติด 0 ไว้เลยเพิ่นว่านะครับ หาติด 0 ไว้เลยนะครับ 906 อันนี้บ่าวเฒ่าตัดให้ 90 96 06 เด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวด้วยนะ เพิ่นให้มาหางเดียวนะครับ ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับ ถ้าได้เอ่ยชื่อเพิ่นนี่จะฮู้จักทั้งอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าก็เพิ่นว่าอย่าบอกเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับเนาะ เออ พี่น้อง เพิ่นก็เคยให้บ่าวเฒ่ามาโดนแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับ งวดถูกก็มีพี่น้อง งวดบ่ถูกก็มีนะครับผม เออ เบิ่งไว้นะครับท่านผู้ชม ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ เอาแคปหน้าจอนะครับผม จังรอมากินข้าวนำกัน
ค่ะ
นะครับ ค่อยรอมากินข้าวนำกันคืนนี้นะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่านัด อ.ชมพู่นะครับ เพิ่นจะสรุปให้โค้งสุดท้าย เอาขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม สวัสดีครับ